ซึ่งจะว่าด้วยการออมผ่านต้นไม้ การออมด้วยคนา ในนานี้มีต้นไม้อยู่ ในคันนี้มีต้นไม้อยู่500ต้น500ต้นวันนี้ให้วันละ2บาท วันละ2บาท เท่ากับวันละ 1,000 บาท 1 เดือนมี30วัน เท่ากับ 30,000 บาท 30,000 บาท12 เดือน 12 เดือนเท่ากับ12 3 3 16 ได้ 360,000 360,000 10 ปีได้ 3,600,000ใน20 ปีได้ 7,200,000 ออมผ่านต้นไม้ทุกวันเราหลับมันออมเราตื่นมันออมเราทำงานมันออมเราไม่ทำงานมันออมเราป่วยเศรษฐกิจสังคมจะเป็นอย่างไรจะเป็นอย่างไรมันก็ออมผ่านเนื้อไม้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งโคกหนองนาทั้งคนบ้านปลูกต้นไม้ทั้งใครทุกใครทุกคนมีความสุขในออมผ่านต้นไม้ ออมทั้งกลางวันกลางคืน สู้ๆนะครับ